บุญ เป็นเครื่องสนับสนุน ในการเดินทางไกลข้ามสังสารวัฏ ไปสู่จุดหมายปลายทาง คืออมตะมหานิพพาน บุญเท่านั้น เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย บุญกุศล เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องสั่งสมเอาไว้ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสในการสร้างบุญสร้างบารมีแล้วน่ะ ก็จงอย่าปล่อยให้โอกาสนี้ ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย เพราะบุญเท่านั้น เป็นที่พึ่งของเรา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า บุญจะสนับสนุน ให้เราได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้บรรลุจุดหมายปลายทาง ไปถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ให้รีบขวนขวาย ในบุญกุศลกันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่า โลกคือหมู่สัตว์ อันชราและมรณะเผาแล้ว ควรนำโภคทรัพย์สมบัติออกด้วยการให้ทาน เพราะทานวัตถุ ที่บุคคลให้แล้ว ได้ชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุ ที่บุคคลให้แล้ว ย่อมมีสุขเป็นผล ส่วนที่ยังไม่ได้ให้ โจรยังปล้นไปได้ ไฟยังไหม้ได้ หรือสูญหายได้ ผู้มีปัญญา รู้ชัดดังนี้แล้ว ควรใช้สอย และให้ทาน สรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อเกิดมาแล้ว ล้วนถูกไฟคือความแก่ความเจ็บ และความตาย เผาลนอยู่ทุกอนุวินาที แม้ เราจะไม่สามารถ หลบหนีพ้น แต่เราทุกคนก็สามารถ ขนสมบัติที่หามาได้ ด้วยความยากลำบากนี้เนี่ย ให้ติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ แต่ต้องทำให้ถูกหลักวิชา ไม่ใช่ไปฝากธนาคารหรือฝังดินเอาไว้นะจ๊ะ คือ ต้องตัดความตระหนี่ บริจาคทาน เปลี่ยนทรัพย์สมบัติหยาบ ให้เป็นทรัพย์ละเอียดคือบุญ ถ้าหากยังตัดความตระหนี่ไม่ได้ สมบัติที่เรามีอยู่ ก็จะมีให้เราได้ใช้เพียงชาตินี้ชาติเดียว นักรบผู้เก่งกล้าชำนาญการศึก มักจะมีคติเตือนตนว่า การศึกเรื้อรัง ให้ระวังท้องพระคลังจะร่อยหลอ แม่ทัพที่เจนจัดในการรบทัพจับศึก เมื่อถึงคราวจะออกรบ ก็ต้องตระเตรียมเสบียง กำลังพลและกลยุทธ์ ในการเอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น เพราะถ้าปล่อยให้การศึกยืดเยื้อเรื้อรัง กำลังพลก็จะอ่อนเปลี้ย เสบียงก็จะร่อยหลอ และความพ่ายแพ้ก็จะตามมา การนำศึกสงครามของชีวิตในสังสารวัฏ เพื่อต่อสู้เอาชนะกิเลส ที่มาครอบงำจิตใจก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีการตระเตรียมเสบียง คือสั่งสมบุญให้ถึงพร้อม มีเป้าหมาย มีกุศโลบายในการดำเนินชีวิต ให้ประสบความสำเร็จ ในเวลาสั้นด้วยความไม่ประมาท ตามแนวพุทธวิธี เพราะถ้าหากปล่อยชีวิตให้ดำเนินไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย ไร้การตระเตรียมเสบียง หากเสบียงบุญล่อยหลอ พอเกิดภพชาติต่อไป เมื่อไม่มีสมบัติให้ใช้ ชีวิตก็อัตคัดขัดสน หาเช้ากินค่ำ บางคนจำต้องไปขอทานเขากินก็มี ฉะนั้นพวกเราทุกคน อย่าได้ประมาทในชีวิตนะจ๊ะ ให้รีบสั่งสมความดีทุกๆวัน จึงจะสามารถพิชิตสมรภูมิชีวิต ในสังสารวัฏได้ เหมือนดังชีวิตที่ผกผัน จากเป็นคนยากจน อดมื้อกินมื้อ กลับพลิกผันชีวิต ให้เป็นผู้มีสมบัติมากมายก่ายกอง ในภพชาติปัจจุบัน และก็ร่ำรวยข้ามชาติได้ ในอดีตกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะ มีพระขีณาสพ 20,000 รูปเป็นบริวาร แต่เสด็จไปกรุงพาราณสี เพื่อโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ พวกชาวเมืองรู้ว่า พระบรมศาสดาเสด็จมาโปรด ก็กำหนดกำลังทรัพย์ของตนเองว่า จะทำบุญกับภิกษุสงฆ์เนี่ยกี่รูปดี เพราะมีมากถึง 20,000 รูป บางคนมีทรัพย์ไม่มาก ก็รวมกัน8คนบ้าง 10 คนบ้าง แต่ถวายอาคันตุกะทานด้วยความปีติเบิกบาน ต่อมาวันหนึ่ง หลังจากเสร็จภัตกิจ พระบรมศาสดาก็ได้ทรงทำอนุโมทนาว่า อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย คนบางคนในโลกนี้คิดว่า เราให้ของของตนเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาชักชวนคนอื่น เมื่อคิดเช่นนี้เนี่ย จึงให้ทานด้วยตนเองเท่านั้น ไม่ชักชวนผู้อื่น บุคคลนั้นก็ย่อมได้โภคสมบัติ ไม่ได้บริวารสมบัติ ในที่ที่ตนไปบังเกิด บางคนชักชวนผู้อื่น แต่ตัวเองไม่ยอมบริจาค พอผลบุญบังเกิดขึ้น ก็จะได้บริวารสมบัติเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ได้โภคสมบัติ รวยบริวารแต่ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ บางคนเป็นคนตระหนี่ ทั้งตัวเองก็ไม่ยอมให้ทาน และก็ไม่ชักชวนคนอื่น จะไปบังเกิดภพภูมิไหนก็ไม่ได้โภคสมบัติ ทั้งไม่ได้บริวารสมบัติ ต้องเป็นคนมีชีวิตอยู่อย่างอัตคัดขัดสน เป็นคนกินเดนคนอื่น แต่บางคนเป็นผู้มีปัญญา รู้คุณค่าของทาน ว่าคือเสบียงสำหรับเดินทางไกลในสังสารวัฏอย่างแท้จริง จึงให้ทานด้วยตัวเอง และก็ขยันชักชวนผู้อื่นให้มาร่วมบุญ เขาจะย่อมได้รับอานิสงส์ใหญ่ คือ ได้ทั้งโภคทรัพย์สมบัติ และบริวารสมบัติ ในที่ที่ตัวเกิดแล้ว หนุ่มบัณฑิตท่านหนึ่งนั่งในธรรมสภา ได้ฟังอนุโมทนากถานั้นแล้ว ก็สอนตัวเองว่า บัดนี้ เราจะทำสมบัติทั้งสองอย่างให้บังเกิดขึ้นกับตัวเรา จึงคลานเข้าไปถวายบังคมพระบรมศาสดา ทูลนิมนต์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พรุ่งนี้นะ ขอพระองค์โปรดทรงรับภิกษาของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสถามว่า ต้องการภิกษุเท่าไหร่ล่ะ ด้วยความศรัทธา อยากจะได้บุญใหญ่ แม้รู้ว่าลำพังตัวเองไม่มีทรัพย์พอที่จะเลี้ยงพระได้ถึง 20,000 รูป แต่ก็อาศัยแรงกายและกำลังสติปัญญา ว่า ถ้าหากไปเที่ยวชักชวนคนอื่นให้มาร่วมบุญ ก็จะสามารถเลี้ยงพระได้หมดทุกรูป จึงทูลว่า ขอนิมนต์หมดทั้ง 20,000 รูป เมื่อพระบรมศาสดาทรงรับนิมนต์แล้ว หนุ่มคนนี้ ก็รีบกลับเข้าไปในหมู่บ้าน เที่ยวเดินบอกบุญเพื่อนๆ ให้มาร่วมกันถวายมหาสังฆทาน ชาวเมืองก็ปวารณาร่วมถวาย10 รูปบ้าง 20 รูปบ้าง 100 รูปบ้าง ตามกำลังฐานะของตัวเอง บางคนเลี้ยงคนเดียวไม่ไหว ก็รวมกันเป็นกลุ่ม ขอรับเลี้ยงพระถึง500 รูป หนุ่มบัณฑิตผู้เป็นต้นบุญ ก็จดคำภาวนาของแต่ละคนเอาไว้ ในบัญชีบุญ จะได้รู้ว่าครบ 20,000 รูปหรือยัง เมื่อยังไม่ครบก็เที่ยวชักชวนไปเรื่อยๆ ในสมัยนั้น ในกรุงพาราณสี มีชายคนหนึ่ง แล้วก็ชื่อว่ามหาทุกตะ เพราะความเป็นผู้ยากจนมาก ยากจนกว่าใครทั้งหมดในเมือง ประมาณเขาและภรรยาต้องไปขออาหารเหลือเดน ที่ชาวบ้านกำลังจะเททิ้งนำมากินประทังชีวิต เมื่อบัณฑิตผู้มีใจงดงามเดินผ่านมาพบเข้า ก็บังเกิดความกรุณา อยากจะให้เขาพ้นจากความยากลำบาก จึงได้บอกเรื่องที่ตนนิมนต์พระไว้ แล้วก็ชักชวนให้มหาทุกตะ รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระสักรูปหนึ่ง มหาทุกตะ ก็ปฏิเสธ เพราะรู้ว่าตนเองน่ะ ยากจนเข็นใจขนาดนี้น่ะ ต้องขอเขากินแทบทุกวัน จะถวายทานกันได้อย่างไร แต่บัณฑิตยอดกัลยาณมิตร ก็ไม่ละความพยายาม ยังชักชวนต่อไปว่า สหาย คนในเมืองนี้น่ะต่างก็ร่ำรวยมั่งคั่ง ไม่ต้องทำงานหนักก็ได้เงินทองมากมาย เพราะเขาทำบุญมาดี ส่วนท่านยากจนอยู่เช่นนี้เนี่ย เพราะไม่ค่อยทาน จงรีบทำบุญเถิด มหาทุคตะ แม้จนทรัพย์แต่ไม่อับจนปัญญา ในวันนั้น บุญเก่าตามมาทัน ส่งผลให้เกิดปัญญา ได้คิดว่าที่เราอดอยากยากจนอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะความตระหนี่ของเราแท้ๆดังนั้น วันนี้ เราจะต้องทำบุญใหญ่ให้ได้ จึงตอบตกลงรับเลี้ยงพระภิกษุ หนึ่งรูปทันที ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหน เพื่อไปซื้ออาหารไปเลี้ยงพระ แต่อาศัยใจถึง ทำไปก่อน ส่วนว่าเขาจะทำความปรารถนาของตัว ให้สำเร็จหรือไม่อย่างไรนะ คงต้องมาติดตาม รับฟังกันในวันพรุ่งนี้ต่อนะจ๊ะ เราก็จะได้เห็นว่าการตัดสินใจที่จะทำความดี มีส่วนอย่างสำคัญ ในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนเราได้ ตราบเท่าที่ท้องฟ้ายังกว้างใหญ่ แผ่นดินยังสูงอยู่ เราจะต้องยืนหยัดสู้ต่อไป กำลังใจน่ะเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ กำลังใจยิ่งใช้ก็ยิ่งมี ใช้เท่าใดก็ไม่หมดสักที แม้สภาวะเศรษฐกิจ จะขาดความคล่องตัว แต่เราต้องยกใจให้สูงเข้าไว้ ปัจจัยที่จะนำมาทำบุญอาจจะมีไม่มาก แต่ขอให้มีใจใหญ่ มากด้วยศรัทธา มีความเลื่อมใสเต็มเปี่ยม เพียงแค่มีจิตเป็นกุศลก็ได้บุญกันแล้ว เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคน หมั่นนึกคิดเรื่องดีๆ และก็หมั่นสร้างความดีกันทุกๆวัน ชีวิตของเราก็จะได้สมบูรณ์กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์